สวัสดีครับเพื่อนๆผม Teepafit นะครับวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับผมแต่ผมจะมาช่วยแก้ปัญหาเพื่อนๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นดึงข้อหรือว่ายังดึงข้อไม่แข็งหรือว่าดึงไม่ขึ้นนะครับผมทางร้านเนี่ยก็จะมียางยืดแรงต้านแล้วก็บาร์โหนด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเอาตัวยางยืดแรงต้านเนี่ยมาช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆนะครับผมในการเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆได้ดึงข้อขึ้นไปนะครับผมยังไงเนี่ยมาดูกันเลย ในชุดมีทั้งหมด5เส้นนะครับผมเลือกสัก2เส้นแล้วกันนะครับ
พันกันหมดเลยครับ เหมือนสายชาร์จ เหมือนสายชาร์จมือถือเลยครับ เวลาหรือหูฟังนะครับ เวลามันพันกันเราไม่รู้เป็นอะไรครับ
เราก็ใช้ตะขอ เกี่ยวกับตะขอนะครับผม อย่างนี้นะครับ ตะขอเกี่ยวกับตะขอ
ฮึบ ใช้สองเส้นเลย โอเค
อ๋ออันนี้เป็นแบบพรีเมียมครับผมเดี๋ยวยังไงพรีเมียมเนี่ยไว้ทีหลัง ครับเพื่อนๆเรา ก็ติดบาร์โหนติดประตูไปกับขอบประตูเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็หมุนเกลียวให้แน่นนะครับผมเพื่อให้บาร์โหนเนี่ยดันกับขอบประตูนะครับแล้วเราก็เอาเชือกมาคล้องแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ย แล้วก็เอาเข่าขึ้นมาเลยนะครับเข่ามาช่วยในการ support เราในเรื่องของการดึงข้อขึ้นไปนะครับผมโอเคเราก็จับนะครับผมอาจจะใช้ ถนัดเข่าไหนก็ใช้เข่านั้นก็ได้นะครับผมแล้วก็เราก็ดึงข้อขึ้นไปเลยนะครับ ตัวยางยืดแรงต้านเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของการดึงข้อนะครับผม ครับง่ายๆครับผม ก็เป็นขั้นตอนเริ่มต้นของเพื่อนๆที่จะฝึกดึงข้อหรือว่าดึงได้นิดนึงแล้วแต่ว่ายังแบบต้องการแรงเสริมก็อาจจะใช้ยางยืดแรงต้านช่วยได้นะครับผมพอมาถึง ยางยืดแรงต้านแบบพรีเมียมนะครับผมโอเคแล้วก็มาคล้องกันเลย
ฮึบ เอานี้ออกกัน
ครับพอคล้องเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเราก็ใช้ เข่าเนี่ย สอดเข้าไปในยางนะครับผมแล้วก็ดึงข้อขึ้นไปนะครับผม ตัวยางยืดแรงต้านก็จะช่วยเราดึงขึ้นไปนะครับผม เวลาดึงข้อขึ้นไปอยากให้โดนกล้ามเนื้อหลังก็เชิดอกเข้าไว้นะครับผม โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปตัวนี้นะครับผมถ้ายังไงผมมีรีวิวใหม่ๆเนี่ยผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมมาช่วยแก้ปัญหาเพื่อนๆหรือว่าช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้พัฒนากล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับผมก็เรียนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง Teepafit Official และเพจ Teepafit อุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับผมยังไงเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายใครไม่ฟิตเดี๋ยว Teepafit เองครับ